วันนี้ได้เดินทางมาที่ กระท่อมสูงนะครับ กระท่อมสูง หลวงปู่สวง นะครับ บ้านจะบกนะครับ บ้านจะบกนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมบ้านจะบกนะครับ เส้นทางบ้านจะบกจะอยู่ฝั่งนู้นทางนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านบ้านละลมบ้านละลมนะครับ ประมาณสองกิโลสามกิโลจะเป็นบ้านละลม อ่าเส้นนาเจริญนะครับ มาง่ายนะครับมาง่ายเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาดู อ่าเลขมาส่งเลขทราบข่าวว่าพี่สุทนบอกว่าเห็นพวงมาลัยตกนะครับ ที่นี่นะที่กระท่อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ ถ้าผ่านมาปุ๊บจะมีป้ายตรงนี้นะครับ ตามติดถนนกระท่อมสูงหลวงปู่สวง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะเราพา เอฟ ซี พาไปนะครับพาไปดูเนี่ย ก็จะมีไก่เรียงรายมองไปก็จะเห็นนะครับเนี่ย มองไปก็จะเห็น อ่าทางน้ำแผงโซลาร์เซลล์เห็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะเห็นกระท่อม นะกระท่อมลักษณะอย่างนี้นะครับ มีไก่ใหญ่ๆมีไก่อยู่ข้างๆนะครับ เยอะ นะครับอ่ะ เรามาดูกันนะครับ อ้าว นะครับ มาถึงกระท่อมสูงนะครับ เออเนี่ยฮะ หลวงปู่มาหลวงปู่จะมีองค์หลวงปู่อยู่สามองค์ด้วยกัน กำลังพอดีเลยเต็มกระท่อมเลยหลวงปู่อยู่ สามองค์นะครับ กระท่อมหลวงปู่ สวัสดีครับพี่สุทน
ครับ
โอ้ยนั่งทำอะไรเนี่ย
นั่งเฉยๆ
อ๋อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูเห็นว่าพวงมาลัยตกแม่นบ่ เออเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ดูแบบไลฟ์สดอาจ เอฟ ซี อาจจะดูไม่ทัน นะฮะ พวงมาลัยตก นะครับ เอฟ ซี ดูชัดๆเต็มเต็มจอเลยครับ พวงมาลัยมันสามสีเด้อพี่สุทนสามสีหรือกี่สีเนี่ย สามเนาะอุ้ยไม่ใช่สามสีสิ มีสีอื่นเปิดแทรกเลยตัวตรงดอกไม้น่ะ เอาเป็นว่าพวงมาลัยหนึ่งพวง ตกลงมาได้อย่างไร นะตกได้อย่างไรเนาะนี่เนาะ นะพวงมาลัยตกลงมาหนึ่งพวงนะครับ พวงตกมาแล้วเป็นเลขแปดนะครับ ที่อัศจรรย์จริงๆ ตกมาเป็นเลขแปด พวงมาลัยตกก็เป็นเลขแปด ก็ตีเป็น หนึ่งแปดก็ได้ อ่ะหนึ่งแปดก็ได้เด้อเนี่ย พวงมาลัยตกมาทำไมเลขแปดสวยจังนะครับเนี่ย เอฟ ซี ดูดีๆเด้อนะครับเนี่ย ตกเป็นเลขแปดสวยมากเลยนะครับ เลขแปดจริงๆก็จะมีดอกไม้ อยู่ด้านใน อืม โอ้สีสวยมากเลย
มันประเทศหน้า
อืม พวงมาลัยเป็นเลขแปดนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเป็นเลขแปดนะครับ ตกลงมาเป็นเลขแปด
นอนก็นอนโตโตทำไม
เลขแปดก็จะเป็น ตกหนึ่งพวงพวงมาลัยกลมๆตกหนึ่งพวงแต่ถ้าแต่ก่อนเนี่ยจะพวงมาลัยตกจะเป็นศูนย์ อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งแปดบ่ หรือแปดหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งศูนย์หรือศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับอาลองดูนะครับเนาะเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเพราะว่า ก็เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ไม่รู้นะครับมาแล้วเจอพวงมาลัยตกในขณะที่เอสได้มาแก้บนหลวงปู่นะครับเนาะมาแก้บนหลวงปู่ที่ สอบวีซ่าผ่านนะครับผ่าน อ่าวีซ่าของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับขอพรหลวงปู่ว่าเออถ้า เอ็ดได้ไปสัมภาษณ์นะครับหลวงปู่ให้ผ่านให้ได้เด้อหลวงปู่นะขอขอหลวงปู่ นะอย่าให้เขาถามเยอะเด้อหลวงปู่มีคำหนึ่งที่ขอหลวงปู่อย่าให้เขาถามเยอะเขาก็ไม่ได้ถามเยอะนะ ถามแค่ อ่ารวมๆไปแล้วห้าคำนะ ห้าคำนะผู้หญิงสองผู้ชายสามนะ อเมริกาทำแค่สามคำเองนะให้ผ่านเลยแสดงว่าหลวงปู่ช่วยจริงๆนะช่วยช่วยเต็มที่เลยนะครับอ่ะ นะครับอ่าสาธุสาธุนะครับก็ เลขก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะเลขได้แล้วนะครับ เอฟ ซี
แล้ว
เลขก็สวยจริงเลขแปด นะ คุณ คุณยายมาจากไหนเนาะคุณยายได้ยินแต่เสียง มาจากไหนเนาะยาย
มาจากงานศพ
ยายมาดูเลขแปดตกลงมาเนี่ย เนี่ยตกมาทำไมเป็นเลขแปดสวยจังเลย <laughs> พวงมาลัยตกมาเป็นเลขแปดโอ้
แล้วนั่นเลขเลขรถ
มาแต่สงสัยแล้วเลขแปดอย่างเดียวเอง
ข้างหน้า
นะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นเลขแปดนะครับ คือมาเห็นพวงมาลัยตกเนี่ยตกพวงมาลัย พวงมาลัยนะเป็นเรื่องของเทพนะครับเป็นเรื่องของศักดิ์สิทธิ์ เจอสิ่งดีๆมาเจอพวงมาลัยตกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับคนที่เจอและคนที่พบเห็นเนาะ นะครับแต่ว่าพวงมาลัยตกมาเลยเป็นเลขแปดนี่สินะครับต้องตี ต้องตีให้นานๆตีให้เยอะๆตีให้ถูกให้ได้ บางท่านก็ตีเป็น แปดศูนย์ศูนย์บางท่านก็เป็นแปดสามสามแปด พวงมาลัยจะเป็นสามสีเนาะ สามสีพวงมาลัยถ้าตีเป็นพวงก็เป็นสามสี ก็แปดสามแปดหนึ่งนะครับเนาะก็ลองดู อ่ะลองดูกันแล้วกันนะครับพวงมาลัยตกนะครับสาธุเด้อหลวงปู่ลูกหลานเดินทางมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับให้ชมก็ เรา เปิดปานปรับโฉนดเลขโฉนดนี่ก็อ้อยตรองตรองเด้อเราเด้อนะครับพวงมาลัยก็เป็ดนะ
นี่นี่มันน่ะ
หรือไม่พวงหรือปูพวงมาลัยของปูก็จะเป็นเก้า อ่า
เราก็โง่
เป็นเก้า
อ๋อ
เก้าแปดศูนย์ก็ได้นะครับเป็นแปดเก้าแปดศูนย์ก็ได้เนาะนะเก้าแปดศูนย์ก็ได้นะครับ
เองไงใน
เก้าแปดศูนย์ก็ได้สาธุอ่ะ เอฟ ซี เอาไปถ่ายแล้วก็ไปตีเอานะครับไปตีเอาก็แล้วกันนะครับตกมาน่าจะตกมาจากตรงนี้แหละนะตกมานะครับพี่โซนบอกว่าตก ตอนก่อนเอ็ดมานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่าเห็นว่าพี่สุทนเอาบันไดเก่าของ ของวัดเอ้ยของวัดสิของกระท่อมเอ้ยเนาะเข้าวัดบ่อย ก็ เนี่ย เนี่ยตกมาจากตรงนี้แหละโอ้พวงไลอยู่ในตรู ตกมาจากตรงนี้นะ หรือว่ามีเลขในว่าวมีบ่เดี๋ยวขอดูเลขในว่าวสิ อืม ก็ไม่มีเลขในว่าวไม่มี อืมไม่มี เลขในว่าวไม่มีนะ ครับนี่พอมาปุ๊บก็มาเจอบันไดหกขั้นนะครับบันไดหกขั้นดั้งเดิมบันไดหลวงปู่ก็จะอยู่นี่ ตั้งแต่สมัยแอดมาตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ตอนทำ YouTube ใหม่ๆนะครับตอนทำ YouTube ใหม่ๆเนี่ยแอดก็ขึ้นครั้งแรกที่แอด ก่อนทำ YouTube ก็เดินถวายเครื่องดื่มหลวงปู่เกือบทุกกระท่อมหรือว่าตามต้นไม้ที่หลวงปู่เคยนั่งตรงไหนก็จะไปขอพรหลวงปู่ตรงนั้นแหละ ก็มาขึ้นกระท่อมนี่แหละกระท่อมสูง นะตอนแรกก็ขึ้นเนี่ยคลานขึ้นนะหกบันไดหกขั้นเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถึงหกขั้นแล้วก็เป็นบันไดแบบนี้นะขึ้นยากนะครับเวลาขึ้นในคนลุกเลยนะ เนี่ยนี่คือบันไดดั้งเดิมเลยนะครับบันไดขึ้นกระท่อมเนี่ยกระท่อมสูง กระท่อมตรงนี้ก็แต่ก่อนก็อยู่อย่างนี้นะกระท่อมดั้งเดิมเลยนะตรงนี้แหละ นะ นะกระท่อม ไม่ใช่ว่าใครงัดขโมยไม้ไปด้วยหรือนี่นะครับแต่ก่อนก็อยู่ตรงนี้ ขึ้นมาก็ไปนั่งตรงนี้ตรงนั่งกราบตรงนี้แหละ นั่งกราบบนไม้นี่แหละครับคุณผู้ชมนั่งกราบบนไม้นี่แหละ ตอนมาตอนนั้นนะครับแล้วก็ หลวงปู่ก็จะอยู่นั่งอยู่ตรงกับอ่ากระดานตรงนี้นะ อ่านะครับแต่ว่าต้นนี้ที่ขยับขยายไปเพราะว่ากระท่อมเริ่มจะผุพังนะครับกลัวจะวางกระดานแล้วไม่อยู่กลัวจะหัก นะครับก็เลยต้องขยับหลวงปู่มาไว้ด้านหน้ากระท่อมก็เอาไว้ เขาเรียกว่าเอาไว้แบบดั้งเดิมนะครับ แต่หลวงปู่ขยับไปด้านหน้าเพราะว่ากลัวหักเนี่ยเห็นไหมครับกลัวหัก ไม้ต้องใช้ไม้ยันเนี่ยไม้ยันไว้ นะครับไม้ยันไว้แล้วนะครับนะกลัว กลัวพังแต่ว่าดินตรงนี้นะครับดินหลวงปู่ที่เคยลงเคยถ่ายเมื่อสมัยหลวงปู่อยู่ก็ให้พี่สุทนเป็นคนขุดให้ก็มีนะครับดินหลวงปู่เป็นเรียกว่าดินดินดิน ดินโชคดินลาภนะครับถ้าใครได้แต่ พี่สุทนบอกว่าตรงนี้นะหลวงปู่เคยกินดินนะนะครับเคยกินดินแล้วพี่สุทนก็กินเหมือนกันนะครับนิดหนึ่งก้อนเล็กๆนะกินเข้าไป อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับอ่ะความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เนี่ย ก็เลยเอาบันไดมาไว้คืนเหมือนเดิมนะครับนี่บันได ก็กลัวเหมือนกันนะกลัวหาย <laughs> ที่จริงใครก็ไม่กล้าเอาไปแล้วเอาของหลวงปู่ไปนะครับถ้าเขาเป็นการขโมยแล้วก็ไปก็ทำเหมือนกับเอา อ่าเขาเรียกว่าไป แทนที่เอาไปของศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่นะครับเป็นการเอาไปแบบ ฆ่าเจ้าของนะครับเนาะ การลักการขโมยเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องดีของหลวงปู่อยู่ที่ไหนหลวงปู่รู้หมดนะครับ จะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนทันทีนะครับถ้าขโมยสิ่งใดของหลวงปู่โดยไม่ได้ขอไม่ได้ บูชาเอานะครับเป็นเรื่องที่การลักขโมยเนี่ยหลวงปู่ไม่ชอบนะครับ ยังไงก็ได้มาต้อง ต้องผ่านการบูชานะครับ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับ ต้องเป็นการบูชานะ อย่าไปขโมยเด็ดขาดของหลวงปู่เอาไปก็ เอาไปเพื่อเป็นความศักดิ์สิทธิ์ในตัวไม่ใช่นะครับ ยิ่งเป็นการทำลายตัวเองนะครับ เพราะว่าเทวดาเขารักษาหลวงปู่นะครับท่านเอาไปนี่เทวดาตามไปแน่นอนนะครับ นะเดี๋ยวก็รถคว่ำหักคอตายอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงเด้อฝาก เอฟ ซี ที่อยากได้ของหลวงปู่จนกระทั่งขโมยนี่ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าก็มีแล้วนะครับหลายที่ที่หายกระดานหายบ้างเสาหายบ้างแล้วก็มี ไม่ใช่ไม่เคยมีนะมีนะครับ อ่ะอันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวคนดูด้านหลัง ก็มีรูปหลวงปู่ด้านหลังนะครับ มีใครเอา ถ่ายไว้และ ภาพใหญ่เอามาไว้ที่นี่นะครับ ไม่รู้กระท่อมไหนเอสก็จำไม่ได้ไม่เคยไปรู้ตรงไหนเด้อที่ถ่ายไว้เนาะ อ่า ถ้าเจ้าภาพได้มาก็อย่าลืมเขียนเบอร์โทรไว้เด้อเดี๋ยวจะโทรไปสัมภาษณ์นะเขียนไว้กับพี่สุทนก็ได้นะฝากทิศพันธ์ด้วยนะครับ เนาะ ว่าถ่ายที่กระท่อมไหนเนาะนะครับเนาะ
ตั้งพ่วงพ่วงทางรอดตรงนี้
อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลข พวงมาลัยตก เอาเป็นว่าพวงมาลัยตกหนึ่งพวงนะครับแปดหนึ่งนะครับ เลขได้แค่นี้นะครับ วันนี้ เลขที่ชอบก็ได้แค่นี้นะครับเนาะพวงมาลัยตกหนึ่งพวงตกมาก็เป็นเลขแปด หนึ่งก็แปดหนึ่งแปดนะครับ ถ้าเป็นตกก็คือหก พี่สนว่านั้นเก้าแปดหกหรือเปล่านะครับอ่ะแล้วแต่ใครจะชอบ นะครับแปดหกนะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งแปดนี่แหละนะหนึ่งแปดหรือศูนย์พวงมาลัยกลมๆก็จะเป็นศูนย์ได้ศูนย์หนึ่งแปดจะใหม่บ่ศูนย์เนี่ย ศูนย์หนึ่งแปดหรือแปดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งอ่ะ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้น แต่ว่าเอ็ดมาเห็นตกแบบนี้จริง ๆ นะครับ ก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เพราะว่า ในช่องในช่องของแอดนะครับ เคยถ่ายพวงมาลัยตกทุกครั้งสามตัวล้วนๆเลยนะครับ เข้าสามตัวตลอดเลยนะครับ วันนี้แอดก็ฝากไว้ เอฟ ซี เผื่อในแนวทางเนาะถ้าเป็นสามตัวก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งแปดหรือแปดศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดตัวเดียวกันอาจจะเป็น หนึ่ง อ่าศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ด แปดก็ได้ศูนย์เจ็ดแปดอ่ะลองดูกันแล้วกันนะ เอฟ ซี นะครับเนาะสาธุอ่ะลำลากันไปสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อขอให้มีโชคมีลาภกับ อ่าเลขนะครับ ถ้าชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านก็ดลบันดาลให้หลวงปู่ไปเข้าฝัน เอฟ ซี เด้อนะครับ ที่รับชมในช่องทางช่องอยู่เนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับกดสาธุให้ด้วยนะครับนะไม่มีอะไรจะฝากก็ฝาก ให้กำลังใจทิศพันธ์ด้วยการกดสาธุให้หน่อยเด้อทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมก็กดสาธุให้สาธุสาธุอารัมลากันไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม